คลิปนี้ครับเราจะมารีวิวเคส MasterBox ห้าสองศูนย์ ครับ สำหรับเคสตัวนี้นะครับก็คือ MasterBox ห้าสองศูนย์ นะฮะจากแบรนด์ Cooler Master นั่นเอง ก็สำหรับตัวที่เราเอามาเนี่ยเหมือนกันเลยทั้งสองตัวนะครับ ก็จะแยกแค่สีดำแล้วก็สีขาวเท่านั้นเองนะครับ ก็จะมีหนึ่งชุดนะครับที่เป็นสีขาวที่มีการติดตั้งอุปกรณ์ฮาร์ดแวร์เพื่อให้ดูองค์ประกอบภาพรวมนะครับ ส่วนอีกเคสหนึ่งเนี่ยเดี๋ยวเราจะให้ดูองค์ประกอบภายในทั้งหมดนะครับว่ามันเป็นยังไงบ้างนะฮะสำหรับเคสตัวนี้บอกก่อนเลย ราคาราวๆประมาณ สามพัน กลางๆ ไฮไลท์คือมีพัดลมแถมให้แล้ว สาม ตัวที่เป็นไฟ ARGB นะครับที่ด้านหน้านะครับและอีกหนึ่งตัวที่ด้านหลังเคส ซึ่งพัดลมด้านหลังเคสเนี่ยจะคนละรุ่นกับด้านหน้านะครับจะเป็นแบบไม่มีไฟ แต่ว่าตัวนี้เนี่ยที่เป็นสีขาวเนี่ยถูกติดตั้งออปชันเสริมบางส่วนมาเรียบร้อยแล้วก็เดี๋ยวเราไปดูกันนะว่าส่วนไหนเป็นออปชันเสริมบ้าง การติดตั้งอุปกรณ์ฮาร์ดแวร์ต่างๆเนี่ยจัดเต็มได้สุดๆ ไม่ว่าจะเป็นส่วนของชุดน้ำปิดนะครับสามารถใส่ได้ใหญ่สุดเลยคือ สามร้อยหกสิบมิลลิเมตรเราก็เกริ่นมาพอสมควร เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราไปดูรายละเอียดทั้งหมดของเคส MasterBox ห้าสองศูนย์ กันครับ อ่ะเรามาดูที่ตัวสีขาวที่ติดตั้งอุปกรณ์ลงไปแล้วนะ ก็สำหรับเคสรุ่นนี้นะครับ ด้านหน้าเนี่ยจะมี สอง ลักษณะด้วยกันนะครับในแผงด้านตรงนี้ ก็คือจะเป็นหน้ากากนะครับแบบเป็นแบบ mesh เป็นแบบเขาเรียกว่ารูระบายอากาศแบบนี้ กับอีกแบบหนึ่งนะครับที่เป็นสีดำเมื่อกี้เราให้เห็นกันแล้ว ก็จะเป็นแบบ temper โชว์เป็นกระจกใสตรงนี้นะครับ ก็ ทั้งสองสีเนี่ยก็มีทั้งสองรูปแบบเลยเป็นแบบ temper หรือว่าเป็นแบบ mesh แล้วก็ด้านข้างนะฮะเป็นฝาข้างเนี่ยก็จะเป็นลักษณะ temper glass เต็มบานแบบนี้นะฮะนี่ ตรงนี้ก็จะเป็นขอบสีเทานะ เดี๋ยวเราลองวางใส่เทียบลงไปเลย วิธีการก็ง่ายมากเลย มันกดลงไปอย่างนี้นะครับ เป็นคลิปแบบนี้ เออ สีมันก็จะตัดนะ ขอบมันจะเป็นสีเทาแบบนี้นะครับ อืม แล้วก็เขาก็จะมีน็อตขันด้านหลังแค่ตัวเดียวนะฮะ ก็อยู่แล้วแค่นี้นะครับ อ่ะ เราแงะออกมาเลย อ่า โอเค มาต่อกันเนื่องจากว่าตัวนี้ถูก ปรับเปลี่ยนเพิ่มออปชันบางส่วนเล็กๆน้อยๆเนาะ ก็อย่างแรกเลยเนี่ยพัดลมด้านหน้าอย่างที่บอกไปคือพัดลมแบบเดิมๆนะครับ เป็นรุ่น CF หนึ่งสองศูนย์ ARGB มีให้ทั้งหมด สาม ตัว ส่วนด้านหลังเนี่ยเป็น Master Light หนึ่งสองศูนย์ หนึ่ง ตัว แต่เนี้ยเขาเปลี่ยนมาแล้วเป็นรุ่นเดียวกันนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าแบบเดิมๆตรงนี้จะไม่มีไฟนะครับ Master Light หนึ่งสองศูนย์ ขนาด หนึ่งร้อยยี่สิบ นั่นเองนะครับ เป็นแบบใบใสแต่ไม่มีไฟทั้งสองรุ่นเลยนะ ทั้งสองสีเลยคือสีดำและสีขาว แต่เดี๋ยวสีดำเนี่ยเดี๋ยวเราไปดูว่าเดิมๆมันเป็นยังไง อันเนี้ยเราให้ดูเรื่องออปชันเสริมที่ติดตั้งเข้ามานะครับ และอันนี้ก็ไม่ได้แถมที่แพ็กเกจนะฮะ เราเอามาให้ดูก็คือในส่วนของที่ค้ำการ์ดจอเป็นไฟ ARGB ด้วย อ่าชุดน้ำปิดนะครับ ตัวนี้ถูกติดตั้ง สอง ตอนมาให้เป็นตัวอย่าง การติดตั้งหม้อน้ำปิดเนี่ยสามารถติดตั้งได้ สาม ตอนทั้งด้านบนและด้านหน้าเลยนะครับ ก็เลือกการติดตั้งได้ อย่างอันนี้ติดแบบ สอง ตอนไว้ที่ด้านบนนะครับ การ์ดจอสามารถติดตั้งไซส์ยาวสุด สี่ร้อยสิบมิลลิเมตร ใหญ่มากเลยนะ รายละเอียด option อื่นๆเนี่ยเดี๋ยวเราไปดูเคสตัวที่โล่งๆโล้นๆสีดำนะครับ ว่าองค์ประกอบมันเป็นยังไงบ้างนะครับ ก่อนที่เราจะไปดูสีดำครับ อีกหนึ่งฟังก์ชันเนื่องจากว่าถูกประกอบแล้วก็มีไฟ ARGB ทั้งด้านหน้า ด้านหลัง ตัวชุดน้ำปิด ตัวบล็อกไฟที่ชุดค้ำการ์ดจอครับ เดี๋ยวเราจะมาดูการปรับแต่งไฟตัวนี้สามารถกดปุ่มที่เคสได้เลยนะครับ มันจะมีปุ่มควบคุมไฟอยู่ตรงนี้นะฮะที่ด้านบนเคส นี่ฮะทุกอย่างมันจะถูก sync ร่วมกันทั้งหมด อ่าแล้วเพื่อนๆอาจจะสงสัยว่าแล้วถ้าเกิดผมจะใช้เมนบอร์ด sync ร่วมกันได้ไหม ใช้ได้เช่นกันครับ ก็เอาสาย ARGB เชื่อมต่อลงบอร์ดก็ใช้งานได้เลยนะครับ ใช้ยังไงครับ กดค้างเหมือนเดิมครับ มันจะกระพริบแบบนี้นะฮะ ซึ่งตรงเนี้ยยังไม่ได้ทำการติดตั้งซอฟต์แวร์ เพราะฉะนั้นมันก็เลยปิดแบบนี้นะฮะ แต่ว่าถ้าเราติดตั้งซอฟต์แวร์ ปรับใช้งานซอฟต์แวร์ได้เนี่ย มันก็จะเป็นไฟในรูปแบบที่เรา set up ในซอฟต์แวร์นั่นเองนะครับ ก็ในการคืนค่าเราก็กดมาอีกทีแค่นั้นครับ ส่วนมากเคสส่วนใหญ่ที่เป็นไฟ ARGB เนี่ยจะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับ ที่สามารถ control ผ่านทั้งบอร์ดได้หรือว่าบนปุ่มได้เนี่ยวิธีการสลับสวิตช์ในการใช้งานแบบง่ายๆเลยก็คือกดค้างนะครับไปที่ปุ่มแค่นี้ก็สามารถ control ได้แล้วนะครับอ่าก็แสงสีลูกเล่นต่างๆ เยอะแยะมากมายเลยนะครับ เอาละก็ประมาณนี้เนาะในส่วนของฟังก์ชันไฟนะเนื่องจากว่าตัวนี้ถูกติดตั้งมาครบเรียบร้อยแล้ว เราไปดูสีดำแบบเดิมๆนะครับ โครงเดิมๆเป็นยังไง เดี๋ยวเราไปดูกันครับ นี่คือ MasterBox ห้าสองศูนย์ สีดำพร้อมกับฝาหน้าที่เป็นแบบ temper นะครับ ไม่ใช่เป็นแบบ mesh เมื่อสักครู่ ก็สังเกตว่ามันก็จะเห็นชุดพัดลมแสงสีชัดเจนมากยิ่งขึ้น ในการปรับไฟเหมือนกันครับ สามารถเล่นได้เหมือนกันเลยนะครับ ทุกอย่างเหมือนกัน ต่างกันแค่สีขาวและสีดำนั่นแหละนะครับ แต่เนี่ยเดี๋ยวเรามาให้ดูเรื่องของเคสแบบเดิมๆนะครับอ่าแล้วก็ด้านหลังเห็นไหม อันนี้คือแบบเดิมๆนะครับ เป็นรุ่น Master Light หนึ่งสองศูนย์ นะครับ จะไม่มีไฟ RGB แต่ใบจะเป็นแบบใบใสนะครับ กรอบเป็นแบบสีดำทึบ อืม แล้วก็ Temper Glass เหมือนกันครับ อ่ะ อันนี้มีน็อตหนึ่งตัวครับ เอาน็อตออกแล้วก็งัดมันออกมา ตรงนี้ระวังให้ดีนะครับ อืม นี่ก็ดึงออกมาแบบนี้เลย เราก็ได้โครงเคสเปล่าๆแล้ว ผมขออนุญาตปิดเรื่องของไฟทั้งหมดนะ เพื่อความปลอดภัยนะ เพราะเดี๋ยวเราจะรื้อบางส่วนออกนะ ตอนนี้เราปิดเครื่องอะไรเรียบร้อยนะครับ เรามาดูองค์ประกอบทั้งหมดเลย เริ่มจากในส่วนของชุดเมนบอร์ดเนี่ยสามารถติดตั้งไซส์ใหญ่สุดคือ ATX นะครับ eATX ไม่ได้นะครับ แล้วก็ในส่วนของไซส์เล็กสุดก็แน่นอนว่า Mini ITX ก็ได้อยู่แล้วนะครับ ก็ใครที่ติดตั้งเมนบอร์ดถ้าใช้ ATX ก็จะแบบเต็มพอดีเลยนะครับ จะสุดขอบตรงนี้เลย ตรงนี้นะครับเป็น cover ที่ถูกติดตั้งลงไปเรียบร้อย แล้วก็จะมีชุดเป็นช่องระบายอากาศอยู่ตรงนี้นะครับอ่ ชุดหม้อน้ำอย่างที่บอกไปว่าติดตั้งได้ สามร้อยหกสิบ ที่ด้านหน้าและด้านบนนะฮะด้านหลังก็ได้แค่พัดลม สิบสอง เซนนะแล้วก็ด้านบนครับตรงนี้ก็จะเป็นแผ่นระบายอากาศนะฮะนี่ ก็เป็นแบบแม่เหล็กนะครับก็รื้อทำความสะอาดง่ายนะครับ อีกสิ่งหนึ่งที่น่าสนใจนะตามสไตล์ Cooler Master เนี่ยมักจะให้การประกอบอะไรต่างๆทำได้ง่ายนะครับ มันสามารถแกะฝาด้านบนออกได้ครับ เนี่ย คือมันก็ทำให้เราง่ายต่อการประกอบเวลาติดตั้งชุดพัดลมหรือว่าหม้อน้ำอะไรอย่างนี้นะเรารื้อฝามันออกมา แล้วก็แยกออกมาติดตั้งต่างหากแล้วค่อยประกอบเข้าไปใหม่นะฮะ ก็ถือว่าเป็นออปชันเล็กๆน้อยๆที่สะดวกต่อการ ใช้งานแล้วกันนะฮะ นี่ฮะ ขันน็อตปุ๊บรื้อออกมาได้เลยทั้งแผงก็เฉพาะชุดนี้นะมันไม่ได้รื้อได้ทั้งเคสนะครับเนี่ยคือฝาบนตรงนี้ ติดตั้งหม้อน้ำหรือว่าพัดลมนะครับได้เออแบบนี้ก็สะดวกดีเราก็รื้อไว้เลยแล้วกันนะครับให้เห็นเปลือยๆอย่างนี้แหละเท่ดีอ่าเพิ่มเติมในส่วนของ ซี พี ยู Cooler นะครับความสูงของ ซี พี ยู Cooler ได้สูงสุดคือ หนึ่งร้อยหกสิบห้ามิลลิเมตรก็ถือว่าเป็นมาตรฐานเลยนะครับของเคสทั่วไปแล้วก็เป็นการรองรับไซส์มาตรฐานของ ซี พี ยู Cooler ด้วยนะครับเรามาดูด้านหลังแน่นอนว่ามันมีชุดพัดลม ARGB แบบนี้แล้วนะฮะมันก็ต้องมีในส่วนของชุด hub ด้วยนะฮะ นี่ เราให้ดูด้านหลังฮะอ่าก็ถือว่าโล่งเลยทีเดียวชุด hub อยู่ตรงนี้เดี๋ยวเรามาดูกันอีกทีหนึ่งเราดูภาพรวมของการช่องจัดเก็บสายต่างๆนะฮะ ถือว่าเยอะมากในส่วนของการติดตั้งฮาร์ดดิสก์นะครับ storage ต่างๆเนี่ยสามารถติดตั้ง เอส เอส ดี ขนาด สองจุดห้า ได้จำนวน สาม ชุดคือตรงนี้ สอง นะ หนึ่ง สอง แล้วก็บน rack บน rack ฮาร์ดดิสก์ อีกหนึ่งนะครับแล้วก็ขนาด สามจุดห้า ก็คืออยู่ใน rack อีก สอง ชุดนะครับก็คือง่ายๆว่า สามจุดห้า เนี่ยอยู่ในใน rack ตรงนี้ตรงช่องนะครับได้ สอง ตัวแล้วก็บนถาดเป็น เอส เอส ดี สองจุดห้า ได้ หนึ่ง และตรงนี้ เอส เอส ดี สองจุดห้า ได้อีก สอง นะครับอ่าก็ประมาณนี้ช่องลอดสายมี สาม ช่องตรงนี้นะครับส่วนของการเก็บสายตรงเนี้ย นิ้วชี้ของผมเข้าไปเหลือๆเลยนะครับเนี่ย ก็ถือว่าเอาล้อเก็บสายนะครับตรงนี้ได้หมดเลยนะฮะแล้วก็ตรงนี้จะมีการตี slope ลงมานิดนึงนะครับช่วงโค้งตรงนี้ เนี่ยมีตี slope ลงมาเพื่อเอาไว้แบบ จัดเลาะสายอย่างนี้ได้นะครับต้องบอกว่าในส่วนของ แค่พัดลมสามตัวเนี่ยก็เป็นพันแล้วนะก็ถือว่าคุ้มอะราคาประมาณ สามพัน กว่าบาทนะฮะเรามาดูชุด hub ดีกว่านะครับว่ามันเป็นยังไงบ้างครับและนี่คือชุด hub ของทาง Cooler Master ที่ติดมาให้แล้วที่ตัวเคสนะครับเพราะฉะนั้นพัดลมทุกอย่างนะครับที่ใช้งานไฟ ARGB ได้จะถูกเชื่อมต่อผ่านชุดนี้นะครับและที่สำคัญครับมันยังมี hub ในส่วนของพอร์ตการเชื่อมต่อไฟ ARGB ได้อีกสองชุด หมายความว่าหากคุณมีอุปกรณ์ใดๆก็ตามที่สามารถใช้งานไฟ ARGB ได้คุณก็เอามาเสียบตรงนี้เลยได้อีกสองชุดเลยนะครับไม่ต้องไปเปลืองพื้นที่บนเมนบอร์ดนะครับบอร์ดบางรุ่นมันอาจจะมีช่อง ARGB เนี่ยแค่หนึ่งช่องนะครับคุณก็รวบมันมาอยู่ในนี้ทั้งหมดได้นะฮะแล้วก็จะมี พอร์ตเชื่อมต่อพัดลมนะครับที่เป็น สาม pin อีก หนึ่ง ชุด อ่าก็อันนี้คือแค่นี้ก็เพียงพอแล้วนะครับ เคสขนาดแบบนี้นะฮะคุณติดตั้งอุปกรณ์ชุดที่มีไฟ ARGB เนี่ยเพิ่มอีก สอง ชุดนี่ก็ถือว่าเยอะมากแล้วนะ อ่ะโอเคครับ ก็ประมาณนี้ในส่วนของด้านหลัง อ่ะส่วนสุดท้ายเรามาดูที่front panel ด้านหน้านะครับ หลักๆเลยตรงนี้คือปุ่ม power นะครับ ส่วนทางขวาตรงนี้ขวามือผมก็จะเป็นปุ่มปรับเปลี่ยนไฟเมื่อสักครู่ที่เราให้เห็นกันนะครับ แล้วก็ audio jack นะครับ สามจุดห้า หนึ่ง ชุด แล้วก็เป็น ยู เอส บี สามจุดสอง Gen หนึ่ง Type A หนึ่ง ชุด และ ยู เอส บี สามจุดสอง Gen สอง Type C อีก หนึ่ง ชุดครับ จบไปแล้วนะครับกับเคส MasterBox ห้าสองศูนย์ ก็ถือว่าเป็นเคสระดับราคา สามพัน กว่าบาทที่ตอบโจทย์ในการใช้งานครอบคลุมทุกมิติ แบบพอดิบพอดีแล้วกันสำหรับการใส่ทั้งชุดน้ำปิด ซี พี ยู Cooler นะครับ หรือว่าจะเป็นการ์ดจอขนาดใหญ่ Power ขนาดใหญ่สามารถติดตั้งได้หมดเลย ก็ใครที่ต้องการโชว์เคสด้านข้างแบบนี้มันก็จะมี Temper Glass ให้อยู่แล้วนะฮะ ก็ใครชอบสีดำหรือสีขาวก็สามารถหาเลือกซื้อกันได้เลยนะครับ เดี๋ยวผมจะแปะลิงก์ไว้ที่ใต้คลิปวิดีโอนะครับสำหรับร้านที่มีจำหน่ายนะ ก็สามารถไปกดสั่งซื้อกันได้นะครับ วันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ ใครชื่นชอบการรีวิวอุปกรณ์ฮาร์ดแวร์ต่างๆ เคสคอมพิวเตอร์ ซี พี ยู Cooler ต่างๆนะครับ ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามกับ CompleteTV ด้วยครับ